ทุกคนจำเคสนี้ได้ไหมคะน้องมาเลื่อไรผมนะคะกหอหนกคิ้วตัดกามนะคะแล้วก็วีลายถอยคางนะคะกามนี่เป็นเคสแก้เคยทำมาจากที่อื่นนะคะแล้วก็คางอันนี้เป<ถ><ถ>็นเนืยอเงาแล้วก็หลังทำนะคะแถวนสวยมาก,มากค่ะนี่คะ่ะเพียบเทียบให้ดูสัดนๆนะคะเป็นคางก่อนทำนะคะ ลายผมนะคะโอ้โหหลังทัำคือแบบคางซ้ำผมผมแบบลายผมสวยแผลแบบเรียนจิบเลยนะคะโอ้โหละบนมากนะคะทำอะไรไป,ไปบ้างนะคะต,ต้นแบ ไลไลแก้กามค่ะแล้วก็ถอยคางนะคะเลื่อนคางให้สั้นลงแล้วก็เลื่อนไลผมแล้วก็ขูดสานเลวขอบคนหมอพิชชาติค่ะตามด้านแค่ไหนคะประมาณ6เดือนค่ะหเดือนตอนนี้ก็ยิ้มได้ปกติแล้วค่ะางนเรานาตอนนี้ค่ะชอบไหมชอบไหมชอบมากค่ะอค่ะ